กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา มีแอปหนึ่งที่ชื่อว่า เออ WiFi Map นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ เอออะไรนะ ที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเน็ตก่อน แล้วก็เปิดรหัสอันนี้ด้วย แน่ แล้วก่อนนะครับ ตรงนี้ผมอยู่จุดนี้นะครับ แน่จุดนี้นะครับ โอ้ย มันแหลกครับ โทรศัพท์แหลกนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เสียงรถนี่ดังมากเลยนะครับ โห ดังโคตรๆอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะครับ นี่ ร้านนะครับ เรากดคลิกไปที่ร้าน นะครับ นี่ เดี๋ยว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 ก่อนนะครับ เราก็ กดคลิกที่ร้านนะครับ
อืมมันนี่ได้บ่
กดคลิกที่ร้าน
สมมติเธอไปทำลำน้ำ
แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
อันนี้เราคุยว่าเราคุยกับบัวไม่ได้บ่ อยากได้นะ
แล้วก็ให้กดไอ้สีฟ้าฟ้านั่น นี่ โอ้ยโฆษณา แล้วก็หลังจากนั้นมันก็มีรหัสนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้รหัสกันนะครับ ไปดูกันเลย ลองใช้รหัสกันดูนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ รหัสว่า T T A Y แล้วก็ T O Y แล้วก็ เออสามสองหนึ่ง ดูดิว่ามันจะได้ไหมครับ เฮ้ย ได้ครับ ท่านผู้ชม เฮ้ย อุ้ยทำไมผม เฮ้ยทำไมครับท่านผู้ชมครับ ดูดิครับ เข้า WiFi ได้โห มีแอปนี้โคตรดีเลยอ่ะ นี่ นะครับแบบ แอป WiFi แบบที่ใครใครสนใจก็อย่าลืม ไปโหลดที่ Play Store นะครับ พิมพ์ว่า WiFi Map ก็เจอแล้วนะครับ เป็นแอปที่โคตรดีมากเลยนะครับ ดูดิ แต่ แต่ มัน จะรู้รหัส WiFi ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางอันอาจจะไม่รู้บางอันอาจจะรู้นะครับท่านผู้ชม ถ้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้ทุกอย่างนี่ โคตรเก่งอ่ะ แบบโคตรดีอ่ะ
Sina la sa no sa.
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ